กิจกรรมแล้วครูฝึกของเราก็จะได้สาธิตยุทธวิธีทักษะพิเศษต่างๆในการลงทางสูงนะคะ
สูงทางดิ่งเหรอไม่ใช่นะครับนอกจากนี้นะครับการดับเพลิงนะครับการค้นหาผู้ประสบภัยในอาคารสูงนะครับเราก็ปฏิบัติด้วยนะครับ
ใช่ค่ะการกู้ภัยใต้น้ำเราก็มีที่ประจวบคีรีขันธ์ศูนย์ของเรานี่มีการสอนเกี่ยวกับการกู้ภัยใต้น้ำด้วยนะคะ
เนื่องจาก ครับ
ที่เราเลือกสถานีทางดิ่งมาก็เพราะว่าจังหวัดเชียงรายมีรอยแยกนะคะสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหวแล้วก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะรวมถึงปัจจุบันนี้มีคอนโดมิเนียมมีอพาร์ตเมนต์ที่มีความสูงมากมายที่มาตั้งอยู่ในบริเวณจังหวัดเชียงรายเราจึงได้เลือกที่จะนำสถานีทางดิ่งมาให้ทุกท่านได้สัมผัสได้ทดลองแล้วก็ได้เรียนรู้กันค่ะ
ครับผมอย่างที่ทาง พิธีกรผู้หญิงนะครับทางพี่วนบอกนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาก็ที่บริเวณพม่านะครับที่ใกล้แม่สายอันนั้นก็โอ้โหสร้างความเสียหายมากมาย
ค่ะ บางท่านอาจอาจจะไม่รู้สึกเพราะว่าแรงสั่นสะเทือนถ้าแค่หนึ่งลิตรสองลิตรสามลิตรนี่มันจะไม่รู้สึกหรอกยิ่งถ้าเราอยู่ไกลจากรอยแยกเรายิ่งจะไม่รู้สึกนะคะ
ครับ ขึ้นได้ครับขึ้นได้นะครับขึ้นได้นะครับ นั่งข้างบนก็ได้นะครับหรือจะเป็นพิธีกรแทนก็ได้ <laughs> นะครับยินดีนะครับ
แต่ความรุนแรงของแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นสึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ภาคใต้นั้น หกจุดห้า ลิตรนะคะอันนั้นนี่จะสามารถก่อให้เกิดคลื่นยักษ์ที่มีความสูง สามสิบ เมตรได้ทีเดียวนะคะ
ครับเป็นลักษณะของกรณีของแผ่นดินไหวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกิดขึ้นในทะเลนะครับทำให้เกิดการยกตัวของแผ่นดินนะครับทำให้เกิดคลื่นนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายอย่างที่เป็นข่าวนะครับที่ท่านเคยได้รับรู้และรับทราบกันมานะครับ
ค่ะ ถึงแม้เราอาจจะอยู่ภาคเหนือภาคอีสานไม่ได้มีพื้นที่ของทะเลแต่เรียนรู้ไว้ไม่เสียหลายนะคะเพราะว่าหนึ่งเราอาจจะได้ไปเที่ยวนะคะหรือคนที่เรารักคนในครอบครัวของเราอาจจะย้ายภูมิลำเนาไปทำงานหรือไปมีที่อยู่อยู่ในจังหวัดในแถวที่มีทะเลไม่ว่าจะเป็นอันดามันหรืออ่าวไทยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะการเรียนรู้เกี่ยวกับภัยต่างๆนี่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะคะไม่เสียหลายนะคะวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆหรือเปล่า
ครับตอนนี้น้องผู้หญิงนะครับอยากจะลองลักษณะการใช้
ถ้าเดินลง
ด้านหน้าด้านหน้าเดินลงนะครับเดินหน้าลงนะครับทางทีมงานครูฝึกก็
เดินลงหน้าลง จะประคองจะประคองนะคะ
จะคอย ครับผมประคองแล้วก็คอยเช็คตัวท่านนะครับ
ค่ะ
น้อยมากนะครับที่จะ มีผู้เข้ามาร่วมงานนะครับลองทดสอบในท่านี้นะครับและส่วนใหญ่เท่าที่ผ่านมาจะเป็นผู้หญิงด้วย
เอ๊ะคนนี้เหมือน เหมือนคืนก่อนเคยมามาทำมา เดินแล้วก็ท่านี้ไปแล้วนะ
ครับ
ค่ะวันนั้นก็ครูฝึกของเราก็จะประคองลงเหมือนกันนะคะ แต่น้องเขาทำถูกแล้วนะคะที่เขาน้องเขาถอดเกิบทิ้งเนี่ยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าถ้าใส่รองเท้านี่มันจะลื่นนะนะคะก็
ครับ
อ่าจริงๆใช้เท้าเปล่านี่ก็จะเหนียวนะคะ ยิ่งถ้าเอื้อน้องออกเยอะๆนี่ก็จะเหนียว
ก็ก็จะเหนียวครับผม เอ่อเนื่องจากโดยปกตินะครับท่านที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยอาจจะเป็นชุดลำลองนะครับรองเท้าที่สวมใส่เป็นรองเท้าแตะนะครับธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะลงจริงมันจะลื่น
ค่ะจะลื่นรองเท้าบูทก็ลื่น